สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ คลิปนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า nextmove นะ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นที่คุณอยากจะรู้นะ ในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาจะ action ทำอะไรต่อไปนับจากนี้เป็นเวลา 1 เดือน นับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ เป็น timeless เพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยดูเลยก็ยินดีต้อนรับมาลองฟังกันว่าคนที่คุณแบบอยากรู้เนาะอาจจะเป็นคนที่คุณคุยคุยดิวดิวอยู่ หรือคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วเป็นแฟนเก่าหรืออะไรยังไง เราอยากรู้ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราเขาจะ action ทำอะไรต่อไปใน 1 เดือนข้างหน้านับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะ ก็สามารถมาฟังคลิปนี้ได้ เปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดอะไรโดนใจให้คุณคลิกเข้ามาในคลิปนี้ก็แปลว่ามันอาจจะมีบางอย่างอยากจะบอกคุณ อยากจะสื่อสารกับคุณ ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นจักรวาลนำพามาก็ได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้นะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเปิ้ลต่อๆไปกันละกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเปิ้ลได้ โดยการคอมเมนต์พูดคุยกันจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ไพ่ที่เราจะใช้นะ เป็นไพ่นี้เลย omtarot เปิ้ลเพิ่งได้มานะ จากค่ายนิมิตเขานะ แล้วก็ทำรีวิวไว้แล้ว ใครเห็นไพ่แล้วชอบก็สามารถไปดูรีวิวกันเพิ่มเติมได้นะ ตอนรีวิวปกติเปิ้ลก็จะมีการเช็คพลังงาน มีการเปิดไพ่ใช่ไหมแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ทำเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำ nextmove นะ ก็คือคอนเทนต์คลิปนี้เนี่ยแหละ ตอนรีวิวไพ่เราก็เลยไม่ได้เปิดไพ่ดูดวงเช็คพลังงานใดๆนะ เรามาเปิดซิงกันที่คลิปนี้เลยนะ nextmove นะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่า คนคนนั้นเขาจะ action ทำอะไร หรือเขาคิดยังไงกับคุณ เรามาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกันก่อนว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใคร เนื่องจากเป็น random หรือ collective นะ คือคุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยค่ะ คุณลองฟังนะว่าเรื่องราวสถานการณ์ที่ไพ่บอกเนี่ยมันตรงกับเรื่องราวของคุณไหม ถ้าเกิดตรงแปลว่าวันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของคุณ คุณก็สามารถฟังต่อไปได้นะคะ หรือใครถึงจะไม่ตรงแต่อยากจะฟังเพลินๆ ก็สามารถฟังได้นะคะ ว่าเทคนิควิธีการในการอ่านของเปิ้ลเป็นยังไงเผื่อหลายๆคนเข้ามาอยากจะเรียนอยากศึกษาการอ่านไพ่ tarot เนาะมาเรามาดูกันค่ะ คิดถึงคนคนนั้นของคุณไว้นะคะว่าวันนี้นะไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของใครมาดูกัน5ใบนะคะมาไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของใครนะคะของคู่ไหนบ้างมาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ สมัยนี้ความสัมพันธ์มันก็ซับซ้อนวุ่นวายมีหลากหลายนะมาดูกันค่ะไพ่เบอร์มาไพ่พิเศษเลยนะเป็นไพ่พระพรหมเหมือนพรหมลิขิตนำพาให้คุณสองคนมาเจอกันเนาะ Justice นะบางคนเจอในหน้าที่การงานเจอในการเรียนก็ได้นะคะไพ่ควีนถือไม้ว้าว ไพ่สี่ไม้ แล้วก็ไพ่ Emperor เจอจากหน้าที่การงานจริงๆอ่ะคือบางคนอ่ะทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกัน หรืออาจจะเคยทำงานที่เดียวกัน เรียนที่เดียวกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ พลังงานอันเนี้ยมันเหมือนพรหมลิขิตเนาะความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าจักรวาลจัดสรรนำพาให้คุณสองคนมาเจอกันด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรต่างๆเนาะมีไพ่ของการงานค่อนข้างเยอะเปิ้ลมองว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ยน่าจะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน อาจจะเป็นคนคุยกันเป็นคนที่คุณแอบชอบเป็นคนที่คุณต้องดีลงานกันไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนก็ได้นะ ความสัมพันธ์มันมีความรู้สึกดีนะ มีไพ่สี่ไม้อันนี้มันเป็นไพ่ของการ celebrate เห็นปะเป็นไพ่ของการที่มีเสน่ห์อยู่ด้วยแล้วสนุกสนานคุยแล้วมันดูคลิกอะไรแบบนี้แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาหรือลึกซึ้งกันเท่าไหร่อะแต่มันมีการปฏิสัมพันธ์กันมีการเจอกันละมันไม่ได้เป็นออนไลน์นะเปิ้ลคิดว่าคุณได้เจอกันไม่ใช่เป็นรักออนไลน์อะไรแบบนี้ไม่น่าจะใช่เนาะหรือถ้าเกิดตอนนี้เป็นออนไลน์ไปแล้วว่าก่อนหน้านี้คุณเคยรู้จักกันมาก่อน อย่างเช่น บางคนเคยทำงานที่เดียวกัน แล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์กันอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้มันเหมือนเราเคยเป็นเพื่อนกันไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่ๆโชคชะตาเนาะพระพรหมนะพรหมลิขิตนำพาให้คุณสองคนกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกแล้วก็ spark joy แบบนี้ก็ได้มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ได้เป็นความรัก แบบหวานแหววขนาดนั้นแต่มันเป็นความ spark อะเป็นความเหมือนแบบชอบจังเลยคนนี้ดูแบบ energy ตรงกันจังเลยอยู่ด้วยแล้วสนุกสนานเฮฮาจังเลยแบบนี้ซะมากกว่า energy วันนี้ก็รู้สึกว่ามันเบาๆสบายๆน่าจะเป็นการเริ่มต้นของใครหลายๆคนบางคนก็เพิ่งรู้จักกันก็ได้นะแล้วก็มีความแบบจีบๆกันชอบๆกันหรือมีความเอ๊ะหรือฉันชอบเขาหรือเขาชอบเราไหมนะแบบนี้ก็ได้หรือถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ยมันอย่างที่เปิ้ลบอกอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าแฟนเก่าหรือเป็นเพื่อนในที่ทำงานที่เรียนนี่แหละแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่ๆช่วงนี้ก็มีเหตุให้ได้มาทำงานด้วยกันมาจอยกันมาคุยกันอะไรก็ได้แล้วทำให้รู้สึกมีการแบบไฟลุกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้อะใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้วันนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะส่วนใครไม่ตรงคุณสามารถไปดู EP อื่นๆได้หมดเลยนะเปิ้ลอัปเดตทุกๆเดือนแปลว่า EP ไหนก็ตามคุณไปดูแล้วถ้าเกิดเรื่องราวที่เล่าเป็นสถานการณ์ของคุณคุณสามารถฟังได้มันจะนับจากวันที่คุณเข้าไปดูคลิปค่ะจนถึง1เดือนข้างหน้าว่าเขาจะ action ทำอะไรต่อไปนั่นเองนะคะนี่คือ energy ของคนวันนี้นะงั้นเรามาดูกันต่อว่าแล้วเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะอะไรหลายคนก็ต้องอยากรู้นะว่าเขาแบบชอบเราเหมือนที่เราชอบเขาไหมหรือว่าแบบเขารู้สึกยังไงนะอะมาดู energy ค่ะตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราคะคิดถึงหน้าคนคนนั้นของคุณไว้นะพลังงานมันจะได้สื่อสารนะคะมา คนคนนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ6ดาบ6ดาบนะ8ถ้วย The Tower ว้าวแรงๆทั้งนั้นเลยนะ3ดาบ The Sun แล้วก็ Hangman อุ๊ยความสัมพันธ์นี้ทำไมมันดูมีความอึดอัดมันดูขยับเขยื้อนได้ยากเนาะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มากบางคนมันรักทางไกลด้วยนะจาก energy ที่เปิ้ลเห็นน่ะไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยแต่ energy มันเทไปในเชิงรักสามเศร้าเหมือนกันเนาะบางทีเราไปเจอเขาตอนที่แบบอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดก็ได้คือเขาไม่โสด แล้วคุณก็เข้าไปหรือคุณไม่โสดแล้วก็เขาก็เข้ามาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้มันเลยเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคปัญหาเนาะไพ่6ดาบเนี่ยมันดูไปเรื่อยๆนะแต่มันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาเห็นไหมมีดาบแทงเต็มเลยแล้วก็ยังคงเดินหน้าไปเรื่อยๆเนาะ8ถ้วยอะจากภาพเนาะรวมถึง3ดาบเนี่ยมันก็มองว่าที่เราเป็น Hangman แบบนี้หรือเรายังรู้สึกขยับเขยื้อนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มากอาจจะเป็นเพราะว่ามีข้อจำกัดจากการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคู่มีแฟนมีพันธะมีอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วกระทันหันแบบไม่คาดคิดเหมือนกับที่พระพรหมเนาะใบแรกเนาะเหมือนกับสถานการณ์เนี่ยคุณก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนที่บอกว่าตอนแรกสถานการณ์ความสัมพันธ์คืออาจจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้อยู่ๆก็มีความรู้สึก spark ขึ้นมาในช่วงจังหวะนี้โดยที่แบบเราก็ไม่คาดฝันเหมือนกันว่าอยู่ๆฉันจะไปรู้สึกกับคนคนนี้ในเชิงคู่รักเหรอจากที่เป็นเพื่อนกันปกติหรือเคยเป็นคนรู้จักเก่าก็ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะอยู่ๆมาช่วงเนี้ยก็มารู้สึกได้มาสานสัมพันธ์กันแล้วอยู่ก็แบบ spark เฉยเลยมันเลยขึ้นไพ่ The Tower กับ The Sun ค่ะอยู่ๆมันก็มีความรู้สึกดีมีความสุขมันไม่ได้เป็นไพ่ที่ไม่ดีนะคะความรู้สึกที่เขามีให้คุณอ่ะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ไม่ดีมันเป็นความรู้สึกที่ดีแต่พอมันมีข้อจำกัดมันก็เลยทำให้ดูขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้มันก็เลยมีความไม่ได้ดั่งใจคือถ้าเกิดเขากับคุณต่างคนต่างโสดต่างคนต่างอิสระบางทีว่าความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะ happy ดีดามากนะเพราะว่ามันต่างคนต่างสามารถสานสัมพันธ์ได้เลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วอะแต่ดันมา spark กันอะมันก็เกิดละปัญหาละว่าจะทำยังไงดีรู้ทั้งรู้นะว่าไม่เหมาะสมรู้ทั้งรู้นะว่ามันไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่มันก็ห้ามใจไม่ได้เนี่ยออกมาเหมือนแบบใจเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปคิดใช้สมองเนี่ยเราก็รู้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ดูไพ่8ถ้วยนี้สิมันเหมือนมีคน3คนใช่ไหมมันคือมันต้องเลือกอะแต่ว่ามันก็เลือกไม่ได้นึกออกไหมคือถ้าเกิดคู่ครองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันไม่ได้ดีมากพอมาเจอคนนี้ happy มากเลยแต่มันก็ยังมี ข้อดีข้อเสียเหรอหรือมันอาจจะต้องมีอะไรที่คุณต้องคิดวิเคราะห์ว่าจะเลือกอะไรยังไงมันไม่ได้สามารถตัดสินใจแบบง่ายอะนึกออกปะว่าถ้าเกิดแฟนมันแย่มากมันไม่ดีมากอยู่ในช่วงของการที่แบบกำลังจะเลิกกันจริงๆอันนี้คุณน่าจะไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับคนโสดเนาะแต่พอมันเป็นภาวะที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะแฟนของคุณหรือแฟนของเขามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นกับพอมาเจออันนี้ความสัมพันธ์มันก็ดูแบบอึดอัดเพราะมันไม่รู้จะเลือกใครอะไรประมาณนี้มันเห็น energy ถึงความว่าเนี่ยมันเป็น Hangman คืออยู่นิ่งๆในพื้นที่รู้ทั้งรู้นะว่าไม่ถูกต้องแต่ว่าใจมันก็เรียกร้องหรือว่า ไม่ควรจะทำแบบนี้แต่ก็ห้ามใจไม่ได้ หรือรู้นะว่า จะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งแต่ก็ยังเลือกไม่ได้แบบรักพี่เสียดายน้องอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดมันมีหลายเคสหลายกรณีเพราะเราไม่ได้ไปพูดถึงว่าความสัมพันธ์ของอีกคนนึงนะบุคคลที่3อ่ะมันเป็นยังไงอยู่นะตอนนี้แต่สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณสองคนอ่ะมันคืออีหลักอีเหลือแบบนี้เจอกันแบบปึ๊บปั๊บเจอกันอยู่ๆก็ spark โดยที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันจากที่เป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรกลายเป็นรู้สึกอะไรมากๆเสร็จแล้วปุ๊บก็อยู่ในภาวะที่มีอุปสรรคปัญหาเพราะฉะนั้นเคสที่มันชัดเจนที่สุดหรือมีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นที่สุดคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วแล้วมันก็เลยทำให้ เขาเลยนะไม่รู้จะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเกิดไพ่เนี่ยสามดาบไพ่ของความเสียสละไพ่ของความอึดอัดใจไพ่ของการที่แบบผิดหวังเสียใจมันไม่ได้ได้ดั่งใจ 100% ไงคือถ้าเกิดต่างคนต่างโสดต่างคนต่างรู้สึกมีใจตรงกันอ่ะมันก็ไม่เห็นมีอะไรที่ต้องมีอุปสรรคปัญหาถูกไหมกับอีกเคสหนึ่งอะถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่นะไม่ได้เป็นรักสามเศร้าไม่ได้แบบมีพันธะภาระเราไม่ได้มีแฟนเขาไม่ได้มีแฟนแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังดูเป็นไปได้ยากด้วยอุปสรรคปัญหาใดๆอาจจะความไม่เหมาะสมอะของคุณสองคนเป็นไปได้ด้วยนะมันอาจจะมีความไม่เหมาะสมต่างๆไม่ว่าจะเป็นฐานะหน้าที่การงานความคิดหรือแม้แต่ระยะทางก็ได้ระยะทางก็อาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วเราจะคบกันได้ยังไงในเมื่อมันต่างคนต่างอยู่อยู่ไกลกันมันจะเป็นไปได้จริงไหม ก็ได้นะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบหนักหน่วงนะ แบบหนักหน่วงนะก็ต้องใช้คำนี้บางคนก็เพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ยังไม่ได้พร้อมจะสานสัมพันธ์แบบจริงจังแต่มาคุยแล้วมีความสุขไหมก็มีแต่มันเหมือนเรายังไม่กล้าเดินหน้ารับความสัมพันธ์ใหม่อะแบบนี้ก็ได้บางคนแบบเจ็บปวดเสียใจมาอาจจะเพิ่งเกิดหรือว่าเกิดนานแล้วก็ได้นะแต่พอจะมีความสัมพันธ์ใหม่มันก็รู้สึกดีนะแต่มันก็มีความกลัวหวั่นๆอยู่ในนั้นก็ได้เพราะไพ่สามดาบอะมันไม่ได้บอกหรอกเป็นการผิดหวังเสียใจที่เกิดจากรักสามเศร้าอย่างเดียวแต่มันคือการผิดหวังเสียใจหรือการกลัวความผิดหวังก็ได้อาจจะเป็นคุณเองที่เพิ่งเลิกลาหย่าร้างจบความสัมพันธ์กับใครมาหรือจบมานานละแต่ยังมีแผลในใจพอมีคนนี้เข้ามาเฮ้ยมันจะดีจริงอย่างที่เราเห็นหรือเปล่านู่นนี่นั่นก็ไม่กล้าก็ยังกลัวก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆคิดค่อยๆตกผลึกมันก็เลยยังขยับความสัมพันธ์อะไรไม่ได้มากในช่วงนี้หรือเขาก็ได้ฝ่ายเขาในทาง vice versa คือเขาผิดหวังเสียใจมาเขามีแผลในใจต่างๆแล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูขยับเขยื้อนได้ยากก็เป็นไปได้ใครอยู่ในภาวะนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนอะในการที่จะต้องค่อยๆตกผลึกให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ว่าความรักนี้มันปลอดภัยนะมันไม่ได้อันตรายนะมันไม่ได้แย่แบบนั้นนะคือเปิ้ลรู้สึกว่ามันต้องมีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างโสดต่างคนต่างอิสระแล้วก็พร้อมจะมีความสัมพันธ์แล้วนะเรามาเจอกันใหม่ถ้าโสดทั้งคู่มันก็แปลว่ามีใครมีแผลหรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้มันก็เลยกลัวความผิดหวังมาเจอกันมันก็แบบเอ้ยทุกอย่างมันรวดเร็วมากเลยทุกอย่างมันดีเกินจริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นเลยไม่กล้าขยับเขยื้อนก็ได้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วอย่างที่เปิ้ลบอกอ่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดู ไปต่อได้ยากหรือมันก็ไม่รู้จะทำยังไงภาวะหยุดนิ่งก็เลยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะวิธีคิดที่เขามีต่อคุณมันเลยกลายเป็นว่าชอบนะเป็นความสุขนะเป็นสเปคถูกใจมากเลยใช้คำนี้เนอะเขาคิดกับคุณเนี่ยคือเป็น The Sun เนี่ยแปลว่าแบบเขาสเปคเป็นยังไงอ่ะคือคุณตรงปกคุณตรงใจเขาเลยประมาณนี้อันนี้คือที่เขาคิดกับคุณแต่เขาก็รู้สึกเหมือนแบบเสียใจเบาๆคือผิดหวังเสียใจอาจจะด้วยเหตุผลอุปสรรคใดๆคือตรงปกนะหมายถึงว่าคุณอ่ะอาจจะแบบถูกต้องในรูปร่างหน้าตาที่เขาชอบแต่มันก็มีข้อบางอย่างที่คุณก็ไม่ได้ถูกใจเขา 100% แบบนี้ก็ได้นะคือรูปร่างหน้าตาใช่หมดเลยแต่รักทางไกลแต่การศึกษาแต่ ฐานะการเงินแต่อะไรเงี้ยมันจะมีคำว่าแต่อยู่ในนั้นมันเลยเป็นไพ่สามดาบขึ้นมาหรือเอ้ยคุณแบบถูกใจใช่เลยนะแต่ทำไมเราเจอกันช้าเกินไปอะไรเงี้ยในเมื่อเขาแบบมีคู่มีแฟนอยู่จะทำยังไงดีก็ได้ทั้งหมดคือมันมีข้อจำกัดในความสัมพันธ์นี้ก็แล้วกันแต่โดยรวมความคิดที่เขามีต่อคุณคือเขาก็ยังไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะคิดยังไงกับคุณเนอะมันก็คือเหมือนพยายามจะพักเรื่องความคิดแต่ถามว่ามีความสุขไหมเวลาคุยกับคุณรู้สึกว่ามันเป็นการ spark ไหมถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยแล้วคุณก็มีความรู้สึกแบบตื่นเต้นรุ่มร้อน <laughs> รุ่มหลงในตัวเขาเขาก็รู้สึกแบบเดียวกับคุณค่ะแต่ในระหว่างนั้นนะเขาก็อาจจะไม่ได้บอกคุณนะว่าเขาก็รู้สึกมีบางอย่างที่เขาไม่โอเคผิดหวังเสียใจอาจจะจากอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกผิดกับคุณก็ได้อะบางคนถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกผิดกับคุณที่เขามาสานสัมพันธ์กับคุณแบบนี้ในขณะที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถพัฒนากับคุณได้มากน้อยแค่ไหนหรือมันอาจจะต้องยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้อาจจะคุยกับคุณเป็นแค่คนคุยยื้อไว้แต่เขาก็ไม่เลิกกับแฟนก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสถานการณ์จากไพ่ tarot มันเป็นประมาณนี้เปิ้ลเปิด Character Emotion Card ให้ค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้นะดูซิว่ามัน support กับไพ่ tarot หรือเปล่านะตอนนี้คนคนนี้ค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะมา ตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะมา Character Emotion Card บอกหน่อย รู้สึกยังไงเอ่ยใจดีอ่ะเขาชอบคุณนะเห็นไหมเซ็กซี่นี่ไงถึงบอกว่ามีความเร่าร้อน น้อยใจเก่ง ขี้ระแวงแล้วก็พูดน้อยอ่ะโอเคมองโลกในแง่ดีคือเขามองคุณดีมากเลยนะเปิ้ลรู้สึกว่าเขามาคุยกับคุณเนอะเขาชอบความใจดีของคุณชอบความเซ็กซี่ของคุณแน่นอนคือมีความ spark joy แบบที่เปิ้ลบอกเนอะ แล้วเขาก็ยังรู้สึกมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้แต่ภายใต้ความรู้สึกที่เขาคุยกับคุณแล้วมีความสุขอ่ะเขาก็รู้สึกผิดหวังเสียใจสามดาบอย่างที่เปิ้ลบอกน้อยใจพูดน้อยขี้ระแวงแปลว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาทำผิดกับคุณแล้วก็เขาก็รู้เหมือนกันว่าลึกๆในใจของคุณอ่ะก็คงผิดหวังเสียใจในตัวเขาแล้วก็ไม่โอเคเหมือนกันที่เขาอาจจะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ไม่ได้หรือคุณไม่สามารถขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กับเขาได้ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามเนาะมันก็มีความแบบไม่พูดความจริงออกมาทั้งหมดอ่ะมันเหมือนเขาก็รู้นะว่าคุณมีอะไรในใจอาจจะแบบแบบเธอมีแฟนใช่ไหมเธอมาคุยกับฉันอย่างนี้ทำไมหรือฉันมีแฟนนะฉันขอโทษด้วยที่ฉันแบบ ยังอยากคุยกับเธอ แล้วฉันก็เอาเปรียบเธออะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดเลย หรือว่าเออฉันก็ชอบเธอนะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมจริง ๆ ได้หมดแต่มันเหมือนกับมีบางอย่างที่มันไม่ได้เปิดเผย 100%ในเชิงอารมณ์ความรู้สึก ด้วยข้อจำกัดอย่างที่มันบอกไม่ได้แบบตั้งใจจะ fake ตั้งใจจะหลอกนะ แต่มันเหมือนกับ มันไม่อยากจะพูดในเรื่องราวที่ไม่ดีทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบเสียใจหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีอะไรประมาณนี้มากกว่าเพราะฉะนั้น energy ของเขาอะที่มีต่อคุณอะค่อนข้างดีนะ แล้วก็ยังอยากไปต่อแหละ เอาจริงไม่ได้อยากจะเลิกคุยจากพลังงานยังอยากคุย แต่มันหาทางออกไม่ได้มันเหมือนคนที่ลอยเรืออยู่ในกลางทะเลนึกออกปะแล้วมองไม่เห็นว่าแล้วเราจะไปที่ไหน เราจะไปเกาะไหน ยังมองไม่เห็นฝั่งอะไรประมาณนี้ไปคิดว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้นะ แล้วเราเปิดอันนี้อีกนิดหนึ่ง Love Story Oracle แล้วกันเนอะตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงให้ Oracle แนะนำหรือช่วยบอกอีกสักใบหนึ่งเมื่อกี้เราดู Character Motion Card แล้วดู Tarot แล้ว แล้วดูซิว่าไพ่ Love Story Oracle เนี่ยอยากจะบอกอะไรนะ ตอนนี้คนคนนี้นะคิดถึงหน้าเขานะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอชัดๆหนึ่งใบมา Soul Connection เฮ้ย มันเป็นความรู้สึกผูกพัน มันมีความ spark joy จริงๆ คือบางอย่างมันอาจจะมีความเหมือนแบบ เออทำไมจักรวาลนำพามาเจอกัน มันถึงเป็นไพ่พระพรหมใบแรกเลยถูกไหมว่า เฮ้ย มันเหมือนจักรวาลจัดสรรให้คุณมาเจอกัน มันมีความเข้ากัน มีความถูกใจ มีความทุกอย่างเลย แล้วมันก็มีความผูกพัน ซึ่งก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขามีความผูกพันกันมาเนอะจะบอกว่าในอดีตชาติก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นความผูกพันอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่สามารถอธิบายได้ในเชิงคำพูดเนาะมันเป็น soul connection ค่ะ มันมีความผูกพันกัน นะคุณตัดเขาไม่ขาดเขาตัดคุณไม่ขาด ถ้าเกิดเราใช้สมองเราดูตามความถูกต้องอะ่ะเราควรจะตัดความสัมพันธ์นี้เออมันไม่ดีมันไม่โอเคนะ มันมีอุปสรรคนะ เราไม่ควรจะไปต่อนะ แต่มันก็ห้าม soul connection ที่คุณมีต่อกันที่มันดึงดูดรั้งคุณสองคนเอาไว้ไม่ได้ มันมีความผูกพันกันจริงๆ ถ้าคุณคิดอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าไพ่ confirm เหมือนกันนะคะว่าคุณสองคนมีความผูกพันมากกว่าแค่การที่คุณคุยกันธรรมดา เออ แล้วมันก็อาจจะทำให้บางทีเราก็ไม่กล้าบอกเขาตรงๆว่าเออฉันรู้สึกว่าเธอกับฉันมีอะไรเชื่อมต่อกันนะเขาก็ไม่กล้าพูดเหมือนกัน คือต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกัน พอไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณใช่ไหมเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีบางอย่างเชื่อมต่อกัน มีบางอย่าง connect กัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณสองคนมาเจอกัน ซึ่งถ้าคุณคิดอย่างนี้เหมือนกันแปลว่าคุณสองคนก็ใจตรงกันไง แต่อย่างที่บอกอะ่ะมันมีอุปสรรคปัญหาทำไมเราถึงเลือกที่ยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่เราก็มองไม่เห็นปลายทางว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าคุณสองคนมี soul connection ต่อกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นงานยากนะ soul connection อ่ะมันเป็นพลังงานที่ดีนะ มันอาจจะแตกต่างจาก Devil นิดนึง Devil มันเป็นพลังงานที่พันธนาการแล้วก็อึดอัด toxic ใช่ไหมแต่ soul connection ของไพ่ใบนี้คือมันมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีเหมือน intuition หรือมันมีจิตที่สามารถสื่อถึงกันได้ ซึ่งเขาคิดแบบนั้นกับคุณนะ บางทีเขาอาจจะไม่กล้าพูดตรงๆเพราะมันดูแบบอะไรอะเพ้อฝันดูอะไรแบบว่าละเมอหรือเปล่าดูไม่ค่อย make sense อะก็เป็นไปได้นะ แล้วเขาจะ action ทำอะไรต่อไปใน 1 เดือนข้างหน้า นับจากวันนี้ที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะคนคนนี้เขาจะ action ทำอะไร เขาจะทักทายพูดคุยมาเจอคุณ หรือเขาจะทำยังไงอะบางคนแบบเออไม่ได้คุยกันนานแล้วเขาคิดถึงคุณไหมอะไรยังไงนะ มาดูกันนะคะ เขาจะทำอะไรต่อไปใน 1 เดือนข้างหน้านับจากนี้นะคะมา สี่เหรียญน่าจะยังนิ่ง ๆ อยู่นะ Temperance นะคะ The Moon คิดถึงนะจ๊ะ ถ้าคิดว่าเขาคิดถึงไหมนะ8เหรียญ สี่ไม้มาอีกแล้วนะ เป็นไพ่แบบลันลานะ เป็นไพ่แบบซาราเบะนะ ไพ่สำรับนี้คือสี่ไม้อะมันเป็นอะไรที่แบบดูแบบลันลา energy บวกๆนะคะ แล้วก็ไพ่สามไม้อะมันดูมีความเป็นรักทางไกลหรือต้องรอคอยจริง ๆ แล้วดูสิ มีผู้หญิงสองคนมีพระพิฆเนศแบบนี้นะ ก็เป็นไปได้สูงอย่างที่เปิ้ลบอกอะว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูอาจจะอยู่ในภาวะรักสามเศร้า อยู่ในภาวะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้ว หรือมีคนคุยอีกคนนึงก็ได้อาจจะยังไม่เชิงมีคู่มีแฟนแต่เหมือนเราอาจจะดีลกับคนนึงอยู่ แล้วอยู่ๆคนนี้ก็เข้ามาแล้วเราก็spark กับคนนี้ ก็เป็นไปได้มันอยู่ในภาวะของการยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้1เดือนข้างหน้านับจากนี้เปิ้ลคิดว่า energy ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ยังมีความกลับไปกลับมาเพราะ temperance มันคือยังตัดสินใจไม่ได้นะยังมีความหมุนวนไปมาว่าจะเลือกใครจะยังไงดีเนาะแล้วก็มีไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่มี2คนแบบนี้อีกป่ะก็คือตัดสินใจไม่ได้ มีไพ่สี่เหรียญก็เป็น2คนแบบนี้อีกเนอะคือแบบเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้จะยังไงดี มีความวิตกกังวลแต่ก็ยัง continue ไปเรื่อยๆเปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณกับเขาไม่คุยกันนะ แปลว่าคุณสองคนถ้าคุณบอกว่าเออมันมีช่วงที่ไม่ค่อยได้คุยกัน แปลว่าคุณยัง connect กันได้ แต่ว่าอาจจะเว้นไปบ้างเนื่องจากภาระหน้าที่การงานหรือรู้สึกผิดรู้สึกแบบเออไม่อยากจะคุยแล้วพยายามจะเลี่ยงใดๆก็ตามแต่จักรวาลก็จะดึงคุณสองคนกลับมาคุยกัน อยู่ดีไม่มากก็น้อย ไม่ได้บอกว่าคุยมากแบบคุยถี่คุยเยอะ แต่มันไม่หายไปจากชีวิตกันและกันแน่นอน มันยังคงไปต่อ แล้วมันก็จะมีโอกาสด้วยนะ ที่จะได้สานสัมพันธ์พูดคุยกัน ใครที่ทำงานที่เดียวกันอยู่อันนี้ได้คุยกันแน่นอน หรือเรียนที่เดียวกันอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดใครแบบเออเคยทำงานที่เดียวกัน เคยรู้จักกันเคยเป็นเพื่อนกัน แต่ตอนนี้อยู่ห่างกันละ เพราะมันมีไพ่สามไม้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันละอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศคนละที่ทำงานก็ได้บางคนอยู่จังหวัดเดียวกันเนาะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเจอกัน เพราะว่าต่างคนต่างทำงานคนละที่กันละ คุณก็ยังได้สานสัมพันธ์พูดคุยกันนะ แล้วก็ยังมีภาวะของความพูดคุยแล้วดี ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่มันก็ยังคง ไม่เห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ว่าเขาจะเลือกใครหรือคุณจะเลือกใคร ถ้าเป็นรักสามเศร้ามันก็จะยังคงประคับประคองไปแบบนี้เนาะเพราะยังเลือกไม่ได้ แต่ถ้าไม่ได้คุยกันณตอนนี้นะ ต้องบอกว่ามีไพ่ The Moon ด้วยคือเขาคิดถึงคุณค่ะ แล้วเขาก็ยังอยากจะกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณ แล้วมันก็เลยมีแนวโน้มสูงค่ะว่ามันจะมีการทักทายพูดคุยมาเจอหรือว่าทักมาเฉยๆไม่ว่าจะเป็นการมาเจอหรือจะทักทายผ่านแชทผ่านข้อความ ก็ได้ แล้วมันก็จะกลับมาลันลาแบบนี้นะไพ่สี่ไม้คือยังคงรู้สึกผูกพันยังคงยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ถ้าบางคนรู้สึกว่าแบบไม่แล้วล่ะเขาคงไม่มาคุยไม่มาอะไรกับเราแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะมีการวนกลับมาเนาะมันไม่เห็นว่าขาดเปิ้ลรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ของคนที่เลิกกันไปแล้วหรือคนที่แบบเลิกคุยกันไปแบบตัดขาดแน่นอนมันยังเป็นความสัมพันธ์ของการที่ยังเพิ่งเริ่ม แล้วก็อยู่ในภาวะของการมีอุปสรรคปัญหา ไม่สามารถพัฒนาได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม มีความคิดถึง มีความชอบ มีความ spark joy มีความถูกใจ มีความตรงสเปคอะไรแบบนี้นะ อยู่ในนั้นเยอะ แต่ถ้าเกิดใช้สมองคิดอะมันดูมีข้อจำกัดอะไรมากมาย แล้วก็ตกผลึกไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกอะไร จะทำยังไงดี จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะตัดสินใจ option 1 2 3 4 อะไรประมาณนี้1เดือนข้างหน้ามันเลยเป็นภาวะของการวนไปวนมา พอแบบมันไม่โอเคไหมไม่คุยดีกว่า พอไม่คุยก็คิดถึง พอคิดถึงก็กลับมาคุยกัน แล้วก็วนไป มันก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ แต่ไม่ขาดกันแน่นอน ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเขารักคุณไหมชอบคุณไหมคิดถึงคุณไหมก็ต้องบอกว่ามันมีความชอบ มีความคิดถึง มีความผูกพันเนาะ แต่รักแบบโอ้โหหนุ่มสาวดูดดื่มเลยเนี่ยไพ่มันไม่ได้ขึ้นเนาะ เราก็พูดแบบนั้นไม่ได้ว่ามันไม่ได้มีไพ่แบบโอ้รักกันในเชิงคู่รักขนาดนั้น แต่มันมีความผูกพันแบบแปลกๆที่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไร ถึงบอกว่าไพ่มันเลยขึ้นว่า soul connection คุณก็รู้สึกกับเขา เขาก็รู้สึกกับคุณ มันมีความรู้สึกตรงกัน แต่อาจจะไม่กล้าพูดแบบตรงไปตรงมา 100% ก็ได้ เนื่องจากข้อจำกัดใดๆ แต่ละคนที่เข้ามาดูคุณจะรู้เองแหละว่าข้อจำกัดของคุณคืออะไร คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่แล้ว รักทางไกลระยะทางอายุฐานะ อะไรก็ได้เนอะที่คุณรู้สึกว่ามันคืออุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ของคุณ แต่ The Moon เนี่ยนอกจากความคิดถึงแล้วมันก็ยังหมายถึงความคลุมเครือ ยังไม่ชัดหรอกความสัมพันธ์เนี่ยใน1เดือนข้างหน้ามันก็อาจจะยังไม่ได้เห็นความชัดเจนว่าเขาจะไม่เลือกเราแล้วนะเขาจะเทเราแล้วนะหรือเขาจะตัดใจจากอีกคนนึงแล้วมาเลือกเรา หรือตัวเราเองจะตัดใจจากแฟนแล้วไปเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความไม่ชัดเจนมันยังมีความ ประคับประคองพยุงกันไปแบบนี้ตลอด1เดือนข้างหน้าแต่ถ้าเราไม่ได้สนใจในเรื่องของสถานการณ์ว่าจะไป3คน2คนหรือจะเลือกใครหรือจะชัดเจนไหมคุณก็ยังมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ได้พอสมควรนะคะอ่ะใครรู้สึกว่ามันตรงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้กดติดตามอะไรกันได้นะแล้วก็รอดูต่อใน EP หน้าก็ได้ว่าพลังงานจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมถ้าเกิด EP นี้ตรงกับคุณนะคะก่อนไปอ่ะเดี๋ยวเปิ้ลเปิด Love Story Oracle อีกนิดนึงว่าแล้ว Energy ใน1เดือนข้างหน้าความสัมพันธ์ของคุณ2คนนะพลังงานความสัมพันธ์ของคุณ2คนใน1เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงจะแฮปปี้ดีด้าหรือจะเป็นยังไงคะมา <laughs> เห็นฉันสับไหมมันยังขึ้นมาเป็นไพ่ใบเดิมคือคุณสองคนมี soul connection จริงๆคือไพ่อยากจะ confirm ว่ามันตัดกันไม่ขาดหรอกให้ตายเหอะไม่ว่าคุณจะยังไงก็ตามคุณจะได้คุยกันมากน้อยแค่ไหนคุณจะอยู่ไกลกันหรืออุปสรรคปัญหามันจะมากน้อยแค่ไหนก็ตามมันไม่ใช่เขาคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้คุณก็รู้สึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณสองคนมี soul connection ถึงกันแน่นอนคือบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าคนอื่นไม่เข้าใจคุณแต่คนคนนี้ทำไมเข้าใจคุณ เขาก็เหมือนกันรู้สึกว่าคนอื่นไม่เข้าใจเขาแต่ทำไมคุณเข้าใจเขามันเป็นความผูกพันที่อธิบายด้วยคำพูดได้ยากมันอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นความรักดูดดื่มในเชิงว่าแบบ รักเหลือเกินฉันตายแทนเธอได้แต่มันเป็นความผูกพันที่แบบมันยาวนานมันเป็นความผูกพันที่ เปิ้ลคิดว่ามันมีมายาวนานมันอาจจะมากกว่าแค่ชาติภพนี้เพราะว่าชาติภพนี้คุณอาจจะยังรู้จักกันมาเดี๋ยวเยอะด้วยซ้ำนะเท่าที่เปิ้ลเห็นอะบางคนก็คุยบ้างหายบ้างหรือเจอกันแล้วก็กลับมาวนอะไรเงี้ยแต่มันมีความผูกพันที่สะสมมาอย่างยาวนานทำให้คุณสองคน ตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะก็เป็นกำลังใจให้ใครอยากรู้ energy ต่อไปก็ติดตาม EP หน้านะเปิ้ลก็จะมาทำให้ทุกๆเดือนถ้ายังมีคนชอบอยู่เพราะฉะนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะว่าคุณชอบ EP นี้ไหมตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนเปิ้ลจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็กดติดตามช่องเอาไว้ก็จะขอบคุณมากๆขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของเปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ